อืมแมปเซนซูแมนโอ้คนเลี้ยงเยอะมากทั้งที่ผมมีสามคนคาตาคุริซันจิอ่ะ เฮ้ยแปลงร่างกันเยอะจังผมไม่มีคนเดียวนะครับตอนนี้ผมไม่มีคนเดียวเพื่อ
ชิงชิงเจียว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 
ผมไปรับ quest ส่งพิซซ่านะครับ ไปและไม่สนลูกใคร ใครจะตบกันก็ตบไปเลย ผมหนีแล้วเฮ้ยจังหวะนี้ครับผมเจอเด็กร้องไห้ร้องเป็นเสียงเพลงโอ้ my god
สรุปฉันชนะไอ้
ผมไปกันไปกันหวัดดีอ้ายหวัดดีอ้าย เราส่งพิซซ่าให้คุณหมอ เฮ้ยหวัดดีอ้ายอ้ายใส่ชุดสูท เจโดเซนแมน
ไอ้
แล้วเราก็วิ่งกลับไปรับ quest ทั้งที่เราไม่รู้ quest อยู่ตรงไหน ลองไปฟังเพลงกันเถอะ
ผมชอบเพลงนี้เลย
ผมกำลังฟังเพลงอยู่คุณอย่ามายุ่ง ไปกันเลย ตอนนี้ผมเล่นกันสามคน iPad โทรศัพท์โทรศัพท์ นะ พอเราไปส่งพิซซ่าปุ๊บมันจะมีลูกศร แล้วให้เราเดินตามไปแค่นี้แหละ
เด็กเราเอ้ย
นี่ต่อมาใคร เราก็เดินไปส่งพิซซ่าเราเป็นคนส่งพิซซ่าเราเป็นไลน์แมน เราก็เดินตรงไปเลยนะครับเราต้องไปส่งที่เซเว่น
เซเว่นหน้าโรงพยาบาล
ลูกมาลูกมาขี้มะ นะครับ เอา เอาผิดทางครับ ทางไหนวะ งง แล้วเราก็เจอหนักไอ้นักล่าปีศาจ นัก
นักหลาฝาปี
เราก็เดินมาส่งแล้วเราก็เข้าอะ ฮะเราส่งเราส่งพิซซ่าให้ประตูนะครับ
ภูเขาไฟปะทุ
ภูเขาไฟประตู ผมจำทางกลับบ่อได้อะ เราก็แค่เดินตรงไปแล้วเราก็
สวัสดีครับผมคาตาคุริที่เห็นกันที่ต่อสู้กันกับ ที่ต่อสู้กันตอนเริ่มแรกครับ
เออ ที่เป็นปีศาจดาบ ผมก็มารับ quest ต่อ ผมจะรับ quest แต่ quest นี้เพราะผมขี้เกียจ รับ quest อื่น อืม เราเข้าไปในซอก เราก็จะเห็นลูกศร เราจะเจอกับคนที่ต้องการพิซซ่า ซึ่งแถวนั้นมีมดแดง
รูดมดแดงไข่
เราก็
ที่ไม่มีใครพูดหรอก
ส่งแล้วแล้วมึงพูดล่ะคือแห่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  ว้าว หวัดดีซันจิ เราจะตัดไปตอนที่เรามีเงินห้าพันใกล้จะถึงห้าพันแล้ว แล้วก็แค่เฟสสุดท้าย เราก็จะใกล้ถึงห้าพันแล้ว บอกเลยถ่ายโคตรแป๊บเดียว
เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้ skill ที่พี่ชอบ เฮ้ยเออพี่ได้ skill ที่พี่ชอบ
ตอนนี้พี่ที่เล่นกับผม เขาได้ skill ที่เขาชอบ คือ skill อะไร ผมไม่
skill ค้อนเลือด
อ๋อ
น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหน พี่จะเอาให้ดู
อยู่ตรง คนรถเสีย
คนรถเสียเหรอ เดี๋ยวไปหา
วันเฮ้ยซันจิ
ดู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 ข้างหลังข้างหลัง
อี อีอี
ดูข้างหลังน้องอยู่
เฮ้ย นี่ไง
ดูนะดูนะ ดู skill ที่พี่ชอบนะ
ไหน
ขอเลือด นี่อ่ะโคตรเฟี้ยวเลย
เยโด เปียวเงาะ มาแล้ว ทำยังไงต่อ
อ้าว
No way เล็กแบก
ทำไปเรื่อยๆไหม จนกว่าจะได้หมื่นหนึ่งอ่ะ
ขโมยรถขโมยรถ
เอ่ม
ขโมยรถครับ
ผมคิดว่าเราทำแค่นี้ดีกว่า
ไป
เอ่ม
ไปต่อสู้ไหม
ไม่ต่อสู้เหรอ
มามารับ quest ตรงนี้ตามพี่มา
อ่าหูหีหูหีหูหี
ผมจะไปต่อสู้ต่อนะครับ
โอ๊ยติด
แล้วเราก็ได้มายินเสียงเด็ก ร้องไห้เงียเงียเอ้า มันได้ทำอะไรอ่ะ
อ้าว อะไรเนี่ย
เฮ้ยกระสอน
อมองอุส ไปฆ่าอมองอุสเหรอ
มองอุสพอ ผมคิดว่าไปรับ quest อื่นดีกว่า
รับ quest นี้ได้เงินแน่เลย เยอะด้วย มันรับได้แค่ครั้งเดียว
ผมรับ quest ฆ่าปีศาจ
น้องไปฆ่าพวก เออเจ้ามดก่อน มดน้อย เฮ้ยเฮ้ยค้างคาวค้างคาว นี่ไงเจอ เจอ
บอส
ค้างคาว
ผมกำลังไปหาฆ่าคนนะครับ
เจอบอสแล้วครับ
เอ้ย ไม่ใช่ฆ่าคนฆ่าปีศาจ โอ้ ป้า
โอ้ย แรง โอ้โห แรงจัด
โอ้โหยทำไมผมกำลังมาฆ่าเจอค้างคาวเฉย
โอเค ดินน้ำมันหมด
ผมไม่เกี่ยว
แล้ว
ผมไม่เกี่ยว ผมหนี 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 แล้วผม
โอ้ยเจ็บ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 
ผมไม่เอาตั๊กแต
คอปเตอร์ดูมัน
หนีด้วยหนี
น
เขาทำหมดแล้ว
ด้วยฉันหนีฉันหนีฉันหนีด้วย
ไม่เหลือ
เอ้ยผมเอาตั๊กแตนก็ได้
แรงสีน้ำ
ตั๊กแตนโยโจ
ตอนนี้มันฆ่าผมครับ
พัดโบกพัดดอกจำปา
อ้า
เหลือนิดเดียว
เอื้อ ผมสู้มันไม่ได้เลย
เหลือบ้านคนเดียว แล้วผมจะทำยังไง
เออ
เออผมก็ได้ตายไปแล้วเป็นเป็นเป็นที่เรียบร้อย
ว้ายเราเจอปีศาจค้างคาวมันเป็น
สวัสดีจัง มาแล้วคอปเตอร์คอปเตอร์
มันเป็นล้อที่ช้ามาก
เดียว รู้
เอ่อเราก็จะฆ่าไอ้ตั๊กแตนแต่เราตาย
ผม เตียนผมตา
เอ่ม
เดี๋ยวเราจะไปตอนที่ quest ใกล้เสร็จแล้วโอเค
เราก็มารับของขวัญ เพื่อเอาหัวใจกัน
Monster แกะแกะเออแกะ
แล้วเราก็ไปต่อ เราต้องหาของขวัญ quest นี้มันไม่ใช่ง่ายๆเลย
พอ ต่อไปเขาหมุด เขามุด หูโคตรน้อย
แล้วเราก็เจอกล่องของขวัญแล้ว
เขาหมุดลงให้เขาหมด ครึ่งแก้ว เอาก็แปลก มันต้องเท เอาเทยัง
Keep it up.
โอเคเท่าแล้วเท่าแล้ว
แล้วเราก็จะไป
ต้น
ผ่าตุด
ต้น
ผ่าตุด เราก็ไปกันต่อ โอ้ ผมเป็นสไปเดอร์แมนตัวนี้ ลงครบเหมือนแล้ว ซึ่งเราได้พลังจากตอนเลเวลหก ซึ่งมันมันเร็วมาก ขนาดเพื่อนของผมยังได้ตอนประมาณเลเวลสิบขึ้นไปเลย
เพื่อ จะถอนเพื่อนคนแล้วเหรอ ไม่เป็น นี่ทีดู
ไปกันต่อ
โคตรร้อนแน่ ไปรอแม่ย่าตัดแว่นเป็นชั่วโมงอะ ไปรอแม่ย่าตัดแว่นใหม่เป็นชั่วโมงอะ
ว้าว
เราต้องหาให้ครบ
บ้านสตึก นี้มีมานานเหมือนการทางสิบลูกน้ำมูล
เดินไปต่อ เราใกล้จะถึงแล้ว แล้วเราก็เจอของขวัญอีก เราต้องหาแปดกล่อง ซึ่งมันหายากมาก แล้วก็ปีนกำแพง
ถุงเท้าอันนี้คืออีกข้างหนึ่งไปใส่
อ๋อ
ไปหาดูดูที่แม่ทำหล่นหรือเปล่า
เราเจอคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีศาจ มันคือปีศาจ รถตก
นี่
โอ้ my god ใครสิไปคิดว่าผมจะรอด
คือสิเห็นค่ะเลย
ดูเอาออกจากเครื่องทำไหม ตอนตากไม่ตากเลย
แม่ก็ว่าแม่ตากสองอยู่นะ
เราทำไม่ได้ เราต้องขึ้นไป บนอะไรไม่รู้เรียกเป็นเหล็กหรือมั้ง
เอา แม่ลืมเก็บมาเหรอ
ลืมเก็บมา
ลืมเก็บ
ไม่ ลืมตาก
แล้วเราก็เห็นซันจินี่คือเพื่อนของเรา
ลืมตาก
โอ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนของเราก็แปลงร่างทำไมไม่รู้ ซึ่งเขาเป็น ปีศาจปืนไฟ แล้วเราก็ขึ้นได้แล้ว ตอนนี้เขาให้เออตอนนี้เราเก็บได้จะมาน่าจะประมาณสี่กล่องแล้วนะครับ เออ อืมน่าจะสี่กล่องห้ากล่องมั้ง ไม่เห็นไม่ได้ อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว เห็นแล้วมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลยตาบอดมาก เราจะไปที่ร้านขายหมวก เราจะไปที่ร้านขายหมวก
อืม
หมวก อ่า ซึ่งมันอยู่ในร้านขายหมวกแล้วมันก็มี รูปหอยครับ หาต่อ
สิไปใส่ละคุณชาย
ไปเขาดาว จะไปเขาดาวละ เจอกันปีหน้าแล้วนะ เจ๊ไหมนี่ ไปเจอกันปีหน้า
เราเจอคนตัว What?
ไปดูดิ
เรากำลังเดินตรงไป ซึ่งในนี้มันมีของขวัญด้วย กล่องของขวัญพูดผิด แล้วเราก็ครบแล้ว เราเราใกล้ได้หัวใจแล้ว เราจะไปแปลงร่างกันเลย
พ่อมาวันนี้หรือปีหน้า พ่อคิว พ่อมาวันนี้หรือปีหน้า
เออพูดผิดไปหาซานตาแล้วค่อยไปผ่าตัด แล้วมาดูกันว่าเราจะได้พลังอะไร ลุ้นมาก เราจะเลือกหัวใจ เราเอาหัวใจมาแล้ว แล้วก็มาผ่าตัด กดไป เรากำลังโดนผ่าตัด เราหน้าจอสั่นมากตอนนี้ เขากำลังผ่าตัดให้เรา Yes sir อะไร Let's go. อะไรวะ เราก็รอ เราก็เดินออกไป แล้วเราก็กด
ตัว
เรามายืนเรียงพร้อมกดพลังกัน ผมโคตรลุ้นเลย ว่าเราจะได้พลังอะไร หนึ่ง สอง สาม ไป ฮะ ผมได้ปีศาจดาบ คาตานะแมน ผมคิดว่าผมไปฟาร์มเลเวลก่อนดีกว่า เออถ้าเราถ้าผมทำเสร็จ เราต้องหา อันนี้ตัวอะไร ลองตี อ๋อ เราต้องฆ่ามันติดกำแพง ซึ่งมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลย แล้วเราก็ได้เงินมา สองร้อยบาท โอ้ เลือดเราน้อยน้อย เราแล้วเราเจอมด บายบาย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กดติด กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ